รายการ badminton เอเชียแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เป็นรายการส่งท้ายนะครับเป็นรายการประการด่านสำคัญเพราะว่าเป็นรายการสุดท้ายก่อนที่จะ cut off เพื่อที่จะ qualify ไปโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็ อ่ะพูดรายการอื่นก่อนมีอ่า badminton มีแข่งทั้งหมดห้าประเภทนะครับชายเดี่ยววิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ได้ไปคนเดียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่าไปแบบ top แปดหรือเปล่าต้องลุ้นในรายการนี้ในการชิงแชมป์เอเชียที่จะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ละ ประเภทคู่ผสมบาสปอป้อได้ไปคู่เดียวแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปในฐานะ top แปดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ไม่น่าห่วงครับบาสปอแต่ว่าเข้าไปสี่คนหรือได้หรือเปล่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับโดยส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะทันแล้วอีกคู่อ่าอีกรายการหนึ่งคือประเภทหญิงเดียวอ้อหญิงคู่หญิงคู่กันหญิงคู่นะครับก็จะเป็นน้องวิวน้องกิฟได้ไปแล้วไปในฐานะ top แปดด้วยก็ถือว่าเป็น โชคดีแล้วก็ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะเอาจริงมีสิทธิ์ลุ้นนะครับสลับอ่าวิวกิฟกิฟวิวครับผมแล้วก็ประเภท อ่า คู่ผสมไอ้ ชายคู่เออชายคู่นะครับก็เป็นเอ็มสกายได้ไปแล้วก็ได้ไปคู่เดียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่าคู่อื่นไม่น่าจะทันละก็เป็นเอ็มสกายที่ได้ไปแต่ว่าไม่ได้ไปในฐานะอ่า top แปดนะครับไปในฐานะ อ่ามือวางทั่วไปนะครับผมก็ แต่ว่าประเภทชายคู่ก็หลังๆเนี้ยเราฟอร์มค่อนข้างดีนะครับผมก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกเอ้ยจะได้แบบ เข้าไปแปดคนหรือว่าสี่คนได้อะไรเงี้ยครับคือได้ไปโอลิมปิกชัวร์ชัวร์แล้วนะเอ็มสกาย แล้วมาดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นหน่อยสิครับคือที่จะเล่าวันนี้เลยคือประเภทหญิงเดี่ยวปกติประเภทหญิงเดี่ยวคือเรามีลุ้นว่าน้องเมย์ได้ไปชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ qualify แน่นอนแต่ไปในฐานะ top แปดหรือเปล่าดูที่รายการชิงแชมป์เอเชียนะครับส่วน คนอื่นที่มีลุ้นที่จะได้ไปคือ น้องเมซ้ายตอนนี้ตั๋วอยู่ที่น้องเมซ้ายอยู่นะครับอยู่ที่ สิบหกพอดีมันคือการที่จะ qualify อ่าโอลิมปิกสองคนต้องอยู่ใน top สิบหกน้อง น้องเมย์ก็อยู่ใน top สิบหกพอดีนะครับส่วน ที่น่าตกใจก็คือน้องหมิว อ่าถอนตัวจากรายการนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าถอนจากการบาดเจ็บหรือว่าถอนเพราะว่า เหมือนกับอ่ะก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่า ของน้องหมิวพรปวีก็มีโอกาสลุ้นน้อยแล้วที่จะที่จะได้ไปโอลิมปิกนะครับอาจจะอาจจะถอนตัวเพื่อ เพื่อเตรียมตัวที่จะแข่งรายการอ่าเออร์เบอร์คัพที่จะถึงในสัปดาห์ต่อไปนะครับผมก็ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นคือไม่อยากให้น้องบาดเจ็บนะครับคือเป็นด้วยความเป็นห่วงครับแต่ว่าน้องถอนรายการนี้ละน่าน่าจะถอนนะครับเพราะเห็นเพจอ่าให้เครดิตนะครับเพจ บ้าแบดนะครับก็แจ้งว่าน้องหมิว น้องหมิวพรปวี อ่าถอนตัวนะครับทำให้ เส้นทางไปโอลิมปิกก็หยุดลงด้วยนะครับผมก็น้องหมิวคงไม่ได้ไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละอืมส่วนน้องครีมยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับผมอ่ะมาดูดีกว่าว่าทำยังไงน้องเมซ้ายถึงจะได้ไปทวนอีกทีหลังจากที่น้องหมิวถอนตัวแล้วนะครับก็ตอนนี้อ่าน้องหมิวถอนตัวน้องหมิวอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับถอนตัวนะครับผมแล้ว อ่า เดี๋ยวดูสิทธิ์บนก่อนน้องเมรัชนกตอนนี้อยู่ที่ ตำแหน่งอยู่ที่เก้านะครับเพื่อที่จะเข้าไปเล่น โอลิมปิกในฐานะ top แปดได้ ก็ต้องผ่านจีจางไปเหวินแต่ว่าก็เล่าไปในคลิปนั่นละอ่ะส่วน อ่าดูอีกทีฝั่งข้างล่างฝั่งที่ต้องการ qualify ไปสองคนนะครับ คือน้องเมย์อยู่ที่สิบหกมีที่สิบห้าที่เป็นสาวจีนสาว อ่า จางยี่หม่านนะครับคนนี้ไม่ได้มาก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสลุ้นๆลึกๆว่า น้องเมย์อาจจะแซงขึ้นไปได้แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะแล้วโอกุฮาระนะครับโอกุฮาระที่จะเจอ ที่ขวางไทยอยู่ที่แบบอาจจะอาจจะทำให้ ไทยแลนด์ไม่ได้ไปโอลิมปิกก็คือน้องอ่าคุณโอกุฮาระอยู่ที่สิบเจ็ดถ้าแซงน้องเมซายได้เราก็อดไปโอลิมปิกสองคนแต่โชคดีเป็นความโชคร้ายคือโอกุฮาระรอบแรกเจอกับอันเซยองแล้วข่าวมาแล้วว่าอันเซยองไม่ได้ถอนรายการนี้ด้วยคือทุกคนเป็นห่วงว่าอันเซยองจะถอน ถ้าอันเซยองถอนก็ โอกาสที่เราจะหลุดไปโอลิมปิก สองคนก็ ก็น้อยแต่ปรากฏว่าอันเซยองไม่ถอนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ เพราะว่าน้องเมซ้ายก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเจอกับเฉินยูเฟยที่สาวไทยค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับผม ส่วนน้องคิม อ่า โอกุฮาระกับเมย์คือถ้าโอกุโอกุฮาระแพ้เมย์แพ้ก็โอเคจบกันเมย์ได้ไปโอลิมปิกนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆมีสาวสิงคโปร์อยู่ที่สิบเก้าที่อาจสอดแทรกไม่ได้แต่ว่าอ่า มันก็ไม่ง่ายเนาะสาวสิงคโปร์คนนี้ก็อาจจะ performance ไม่สูงขนาดที่จะ ได้รองชนะเลิศนะครับถ้าได้รองชนะเลิศก็คืออ่า เหมือนกับได้เข้าไปชิงก็ก็อาจจะทำให้แซงสาวไทยทำให้สาวไทยไม่ได้ไปได้ แต่ ดูเส้นทางแล้ว ไม่น่าจะถึงด้วยด้วย performance เขาก็อาจจะยากนะครับไม่ได้ดูถูกเขานะครับแต่ว่าด้วยสถิติต่างๆเขาค่อนข้างก็ไม่ได้เป็นตัวท็อปมากนะครับผมในเอเชียเอเชียคือตัวแม่เยอะมากอืม top สี่ สี่คนแรกอ่ะ อ่า ranking อันดับหนึ่งถึงอันดับสี่ก็อยู่เอเชียหมดนะครับผมแล้วเว้นว่างที่ห้าให้กับมารินแล้วที่เหลือก็อยู่เอเชียหมดอืมดังนั้นไม่ไม่ได้ง่ายสำหรับอ่า ไม่ได้ง่ายสำหรับอ่าเหยา น้องเหยาคนนี้ที่สิงคโปร์ที่จะสามารถแซงไปได้นะคนนี้คนนี้สิงคโปร์อ่ะส่วนนักครีมบุษยานันท์ก็ยังมาแข่งอยู่นะครับคนนี้ก็อาจจะต้องได้เข้าถึงรอบชิงถ้าอยากไปโอลิมปิกนะครับอืมก็ ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าน้องน้องน้องครีมก็เคยชนะมาหมดทุกคนแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะเคยชนะมาหมดละ อืม นะครับก็ประมาณนี้ก็วันนี้ พูดสั้นๆแล้วกันว่าแบบ เสียดายที่น้องหมิวถอนตัวแต่ก็คาดหวังว่าน้องหมิวไม่ได้ถอนตัว อ่าจากอาการบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าเรายังมีรายการใหญ่คือเออร์เบอร์คัพที่สาวไทยค่อนข้างจะผลงานดี ก็ติด สี่ อันดับบ่อยมากนะครับ ก็เพราะว่าเราก็เราเอาจริงสาวไทยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในวงการแบดก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันนี่ว่าไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ส่วนรายการอื่นอ่าส่วนประเภทอื่นก็ที่ในในชิงแชมป์เอเชียก็จะมีวิวก็มานะครับโอโมพีก็ ก็ไปแต่ว่าไปในฐานะ qualify มั้งถ้าจำไม่ผิดอืมแล้วก็มีน้องเกณฑ์น้องน้องจอมแจมอ่ะ คู่อ่าหญิงคู่ก็มาแข่งด้วยนะครับแล้วก็มีโอโมพีคู่ผสมอืมพูดไปแล้วเออแล้วก็เอ็มสกายก็มาครบอ่า บาสป้อป้อก็มานะครับรายการนี้ก็เชียร์สนุกครับแต่ว่าช่องทางการดูอาจจะยากนิดนึงนะครับผมก็อาจจะ หาตามช่องทางธรรมชาตินะเพราะว่าน่าจะไม่มีถ่ายทอดสดในทางทรูเนาะก็ประมาณนี้ครับก็ การแข่งขันพรุ่งนี้เริ่มขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวตัวแม่ตัวท็อปต่างๆน่าจะแข่งวันที่ อ่าสิบนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีโอโมพีนะที่ที่ได้แข่งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็แล้วก็อ่าคู่หญิงคู่ เกณฑ์กับ จอมแจมนะครับก็ก็แข่งพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามและเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหมิวอย่าให้บาดเจ็บแล้วกันอย่าให้ถอนตัวจากการบาดเจ็บอย่าให้น้องหมิวกลับมาเรียกความมั่นใจโอลิมปิกน้องหมิวก็ยังน่าจะมีโอกาสได้ไป รอบนี้ไม่ได้ไปรอบหน้าก็ไม่แน่นะครับผมก็น้องหมิวคือเป็นนักกีฬาโดยส่วนตัวคือ เราว่ารองจากเมย์แต่ว่าถ้าปีที่แล้วไม่บาดเจ็บอะโอลิมปิกก็น่าจะเป็น โอกาสที่น้องหมิวจะได้ไปน้องเสียดายที่บาดเจ็บตอนปลายปีที่แล้วก็ไม่ได้แข่งทั้งอ่า World Tour Final อะไรก็เสียโอกาสไปแล้วก็ต้นปีกว่าฟอร์มจะกลับมาได้ก็ ก็ก็นานที่จะ Recovery ได้ก็ไม่เป็นไรครับให้กำลังใจน้องหมิวพรปวีน่าน่าจะเป็นการตัดตัดสินใจร่วมกันกับโค้ชแหละว่าอาจจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับก็ไม่เป็นไรโอลิมปิกก็ยังมีให้ลุ้นต่อแล้วก็เชียร์เมซ้ายแล้วก็มีรัชนกในรายการนี้ให้ทำงานดีที่สุด เมซ้ายอาจจะยากหน่อยแต่ว่า ถ้าชนะเฉินยูเฟยได้ก็เป็นโอกาสที่แบบน่าจะได้ไปโอลิมปิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มันเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนไปโอลิมปิกนะครับถ้าสามารถชนะแชมป์โอลิมปิกได้นะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่า เนาะ เมย์ก็เมซ้ายก็ ฟอร์มการเล่นก็ความมั่นใจก็กำลังมานะครับผมก็ให้กำลังใจสาวไทยต่อไปนะครับสู้นะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับที่จะถึงเริ่มพรุ่งนี้ครับ